ลองนึกภาพคาบสมุทรอาระเบียในศตวรรษที่ 6 นะครับ แต่ว่าลบภาพทะเลทรายที่แบบเงียบๆสงบสงบออกไปก่อน แล้วใส่ภาพสมรภูมิที่กำลังเดือดเข้าไปแทน
มันคือพื้นที่สุญญากาศแห่งอำนาจเลยอะค่ะ อยู่ตรงกลางระหว่างสองมหาอำนาจที่กำลังจะหมดแรงพอดี ก็คือจักรวรรดิไบเซนไทน์ทางตะวันตก กับจักรวรรดิเปอร์เซียซัสซาเนียนทางตะวันออก
ภาพนั้นชัดมากเลยค่ะ คือสองยักษ์ใหญ่นี่เขารบกันเองมานานมาก นานจนแบบกรอบไปหมดแล้ว อิทธิพลที่เคยคุมคาบสมุทรอาระเบียอยู่ก็เริ่มคลายลง
แล้วพวกอาณาจักรกันชนก็อ่อนแอลงไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ พวกคอซานิตที่ไบเซนไทน์หนุน หรือลักมิดที่เปอร์เซียหนุน ก็อ่อนแอตามกันไปหมด มันเลยเหมือนกับว่าเวทีตรงกลางมันว่างเลย ใครพร้อมก็กระโดดขึ้นมาได้เลย
และเนี่ยแหละครับคือจุดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เราจะคุยกันเรื่องอิสลามยุคแรกแบบดิบๆจริง ๆ เลย คือมันไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ศาสนา แต่มันคือเรื่องการเมือง การค้า สงคราม
และการปฏิวัติสังคมครั้งใหญ่เลยนะครับ แล้วรัฐอิสลามแห่งแรกมันก่อตัวขึ้นมาท่ามกลางความขัดแย้งยังไง
และที่สำคัญคือรอยร้าวที่เกิดขึ้นหลังการอสัญกรรมของศาสดามุฮัมมัดที่กลายเป็นรากของความแตกแยกมาจนถึงทุกวันนี้เลย
ถ้าจะให้เข้าใจทั้งหมดนี้ เราต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนดีครับ
ต้องเริ่มจากภาพสังคมอาหรับในยุคนั้นก่อนเลยค่ะ ยุคที่ในประวัติศาสตร์อิสลามเขาเรียกว่ายาฮิลียะห์
ยุคแห่งความอนารยธรรม ฟังดูแรงเหมือนกันนะครับ สภาพจริง ๆ ตอนนั้นมันเป็นยังไงล่ะครับ
ถ้ามองจากมุมของอิสลามยุคหลังนะคะ มันก็คือยุคแห่งความมืดมน แต่ถ้ามองในเชิงสังคมวิทยาเนี่ย มันคือสังคมที่ขับเคลื่อนด้วยระบบชนเผ่าแบบเข้มข้นสุด
ความภักดีคือให้เผ่าให้ตระกูลไม่ใช่รัฐ
ๆ ถูกต้องค่ะ กฎหมายคือการล้างแค้น ศักดิ์ศรีสำคัญที่สุด แล้วสงครามระหว่างเผ่าก็คือเรื่องปกติในชีวิตประจำวันเลย บวกกับการนับถือเทพเจ้าหลายองค์ บูชารูปเคารพที่วิหารกาบะ
กลับโดดเด่นขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนแรกผมก็นึกว่าสำคัญเพราะเรื่องศาสนาอย่างเดียวนะครับ แต่ดูๆไปแล้ว เศรษฐกิจนี่ตัวขับเคลื่อนหลักเลย
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ เมกาคือศูนย์กลางการค้าที่มั่งคั่งมาก ๆ เพราะว่าทำเลที่ตั้งของมันอยู่บนเส้นทางสายกำยานพอดีเลย
อ๋อ ที่เชื่อมการค้าระหว่างโรมันทางเหนือกับเยเมนทางใต้
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือ พอสงครามระหว่างไบเซนไทน์กับเปอร์เซียมันหนักขึ้น เส้นทางการค้าสายหลักที่ผ่านอิรักกับซีเรีย มันใช้การไม่ได้
พ่อค้าก็เลยต้องเบี่ยงมาใช้เส้นทางที่ผ่านเมกกะแทน
ใช่ค่ะ เพราะมันปลอดภัยกว่า
เดี๋ยวนะครับ ในดินแดนที่เต็มไปด้วยสงครามระหว่างเผ่า ทำไมเมกกะถึงปลอดภัยขึ้นมาได้ล่ะครับ
นี่คือความอัจฉริยะของชนเผ่ากุเรชที่คุมเมกกาอยู่ค่ะ คือเขาไม่ได้เป็นแค่นักรบ แต่เป็นนักบริหารจัดการที่เก่งมาก เขาสร้างระบบที่ทำให้เมกกาเป็นเขตปลอดสงคราม
เขาทำได้ยังไงครับ
เขาใช้สถานะความศักดิ์สิทธิ์ของวิหารกาอาบะเป็นเครื่องมือค่ะ สิ่งที่เรียกว่าเดือนต้องห้ามที่ห้ามรบกัน กับสถานะฮารัมหรือเขตศักดิ์สิทธิ์ของเมกกะ มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อ
อ๋อ แต่มันคือนโยบายเศรษฐกิจ
ถูกเพ่งเลยค่ะ มันคือการใช้ศาสนาสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ
สุดยอดเลย หมายความว่าความศักดิ์สิทธิ์ของเมกกะมันคือ โมเดลธุรกิจที่รับประกันความปลอดภัยให้กองคาราวาน จนกลายเป็นศูนย์กลางทางการเห็นของภูมิภาคไปเลย
ใช่เลยค่ะ มันสมบูรณ์แบบมาก ผู้กุเรชในฐานะผู้ดูแลกาอาบะ ก็เลยกุมทั้งอำนาจทางศาสนาและเศรษฐกิจไว้ในมือแบบเบ็ดเสร็จ และนี่คือโครงสร้างอำนาจที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรมาสั่นคลอนได้
จนกระทั่งปีคศ 610
ใช่ค่ะ จนกระทั่งปี 610
ที่ถ้ำฮิรอ เมื่อชายวัย 40 ที่ชื่อมูฮัมหมัดบินอับดุลเลาะห์ได้รับโองการแรกจากพระเจ้า นี่คือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง แก่นของคำสอนใหม่นี้มันไปท้าทายระบบเดิมยังไงบ้างครับ
โอ้โห มันท้าทายในทุกมิติเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือเตาฮีดการนับถือพระเจ้าองค์เดียว
อันเนี้ยทำลายระบบพหุเทวนิยม ที่พวกกุเรชใช้หากินกับวิหารกาบะโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ แล้วอย่างที่สองคือการเน้นเรื่องความยุติธรรมในสังคม การช่วยเหลือคนจน ซึ่งมันไปขัดกับระบบทุนนิยมแบบสุดขั้วของชนชั้นสูงในเมกา
แต่ที่ผมว่าน่าจะสั่นสะเทือนที่สุด คือแนวคิดเรื่องอุมมะห์หรือประชาคมแห่งศรัทธา อันนี้มันเหมือนระเบิดที่โยนเข้าไปกลางสังคมแบบชนเผ่าเลยหรือเปล่าครับ
รุนแรงกว่านั้นอีกค่ะ เพราะมันคือการปฏิวัติทางสังคมโดยสมบูรณ์เลยนะ คือระบบเดิมเนี่ยสายเลือดกับเผ่าพันธุ์คือทุกอย่าง แต่อิสลามบอกว่าไม่ใช่
แต่เป็นศรัทธา
ศรัทธาต่างหากที่เชื่อมโยงทุกคนเข้าไว้ด้วยกัน คนจากต่างเผ่าต่างตระกูลเป็นพี่น้องกันได้ นี่คือสิ่งที่คุกคามรากฐานอำนาจของพวกผู้นำกุเรชอย่างร้ายแรงที่สุด เพราะมันทำลายระบบความภักดีแบบเดิมๆที่เขาสร้างมา
พอเข้าใจแล้วครับว่าทำไมการต่อต้านมันถึงรุนแรงขนาดนั้น คือมันไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อ แต่เป็นการท้าทายอำนาจกับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจแบบเต็มๆเลย แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้สถานการณ์ของศาสดามุฮัมมัดเปลี่ยนจากคนที่ถูกกดขี่ กลายเป็นคนคุมเกมครับ
จุดเปลี่ยนมาจากการหาพันธมิตรนอกเมกกะค่ะ แล้วโอกาสก็มาถึงเมื่อท่านได้เจอกับตัวแทนจากสองเผ่าใหญ่ในเมืองยัตริบ หรือก็คือมะดีนะห์ในเวลาต่อมา
เผ่าเอาส์กับคอสรอช
ใช่ค่ะ สองเผ่านี้รบกันเองมาเป็นร้อยปีจนเหนื่อยกันเต็มทนแล้วกำลังมองหาคนกลางที่จะมาสร้างสันติภาพพอดี
แล้วพวกเขาก็มองเห็นคุณสมบัตินั้นในตัวศาสดามุฮัมมัด
ถูกต้องค่ะ เขามองว่าท่านเป็นคนนอกที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับความขัดแย้งเดิม แล้วคำสอนของท่านก็เน้นเรื่องภราดรภาพ ความยุติธรรม มันเลยเป็นข้อเสนอที่ลงตัวสำหรับทั้งสองฝ่าย
ศาสดาต้องการที่ลี้ภัยที่ปลอดภัย
ส่วนชาวเมืองยัตริบก็ต้องการผู้นำที่จะมายุติสงครามกลางเมืองอันยาวนาน
และนั่นก็นำไปสู่ฮิจเราะห์การอพยพครั้งประวัติศาสตร์ในปีค.ศ. 622 นี่มันไม่ใช่แค่การย้ายบ้านเฉยๆนะครับ แต่มันคือการวางศิลาฤกษ์สร้างรัฐอิสลามแห่งแรกเลย
ใช่ค่ะ และเป็นจุดเริ่มต้นของปฏิทินอิสลามด้วย ถ้ามองในภาพใหญ่เนี่ย การฮิจเราะห์คือจุดที่เปลี่ยนสถานะของศาสดามุฮัมมัดอย่างสิ้นเชิง จากผู้เผยแผ่ศาสนาที่ถูกกดขี่ในเมกกะ
กลายเป็นผู้นำรัฐที่มีอำนาจทั้งทางการเมือง การทหาร และตุลาการในมะดีนะห์
ท่านไม่ใช่แค่ศาสดาอีกต่อไป แต่เป็นรัฐบุรุษด้วยค่ะ
แต่การสร้างรัฐใหม่จากศูนย์นี่มันไม่ง่ายแน่ ๆ โดยเฉพาะกับกลุ่มผู้อพยพที่เรียกว่ามูฮาญิรีน ที่ทิ้งทุกอย่างมาจากเมกกะ คือแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวเลย
ใช่ค่ะ นั่นคือความท้าทายเร่งด่วนที่สุดเลย แล้วจะหาเลี้ยงประชาคมใหม่นี้ยังไง และนี่ก็นำไปสู่ยุทธศาสตร์ที่ต้องบอกว่าเฉียบแหลม แต่ก็สร้างความขัดแย้งอย่างมาก
คือการส่งกองกำลังไปโจมตีกองคาราวานของชาวเมกกะ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของศัตรูเก่าของพวกเขานั่นเอง
โอ้โห คือยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย ทั้งหาทรัพยากรมาเลี้ยงคนของตัวเอง แล้วก็ตัดท่อน้ำเลี้ยงของพวกกุเรชโดยตรง ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องนำไปสู่สงครามเต็มรูปแบบ
ประวัติศาสตร์ก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่เปราะบางและอันตรายที่สุด
การอสัญกรรมของศาสดามุฮัมมัดในปีค.ศ.
ใช่ค่ะ
632 ซึ่งนำเราเข้าสู่ยุคของคาลิฟะผู้ทรงธรรม 4 ท่านแรก ยุคนี้จากข้อมูลมันทั้งยิ่งใหญ่และน่าเศร้าในเวลาเดียวกันเลยนะครับ ด้านหนึ่งคือการขยายอาณาจักรแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน วางรากฐานการบริหารที่แข็งแกร่ง แต่อีกด้านก็เป็นยุคที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งภายในจนนองเลือด
ใครควรจะเป็นผู้นำคนต่อไป
กลไกการสืบทอดตำแหน่งที่ไม่ได้กำหนดไว้ชัดเจน
กลายเป็นจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดของรัฐที่เพิ่งก่อตั้งในนี้เลยค่ะ
รอยร้าวมันเริ่มตั้งแต่การเลือกคาลิฟะคนแรกเลยใช่ไหมครับ ระหว่างฝ่ายที่สนับสนุนการเลือกตั้งอบูบักรกับอีกฝ่ายที่เชื่อในสิทธิ์ของอาลี
ชาคม ซึ่งต่อมาก็พัฒนาเป็นแนวทางของซุนนี
ขณะที่อีกฝ่ายเชื่อว่า ผู้นำควรมาจากวงวานของศาสดาเท่านั้น ซึ่งเป็นรากฐานของชีอา
ถูกต้องค่ะ แม้สุดท้ายท่านอบูบากัตจะได้รับเลือก แต่เมล็ดพันธุ์แห่งความขัดแย้ง ก็ได้ถูกหว่านลงไปแล้ว
ถ้ามองแบบนี้มันเหมือนว่าการปกครองของคาลิฟะแต่ละท่าน คือบททดสอบความแข็งแกร่งของรัฐใหม่ในด้านที่ต่างกันไปเลย อย่างท่านแรกอบูบากัรเจอบททดสอบเรื่องความภักดีของชนเผ่าต่างๆ ทันทีเลย
หนักหน่วงมากค่ะ สิ่งที่เรียกว่าสงครามริดดะ หรือสงครามปราบปรามผู้ละทิ้งศาสนา คือบททดสอบแรกเลย คือพอศาสดาจากไป หลายเผ่ามองว่าสัญญาพันธมิตรมันจบแล้ว
ก็เลยประกาศแยกตัวเป็นอิสระ
ใช่ค่ะ ไม่ยอมส่งสวยให้รัฐที่มดีนะห์อีกต่อไป ท่านอบูบักรต้องพิสูจน์ให้เห็นว่ารัฐอิสลามเนี่ยมันอยู่เหนือความภักดีต่อเผ่า ซึ่งท่านก็ทำสำเร็จด้วยการใช้กำลังเข้าปราบปรามอย่างเด็ดขาด เป็นการย้ำว่านี่คือรัฐ ไม่ใช่สมาพันธ์ชนเผ่าที่ใครอยากจะเข้าจะออกก็ได้
พอผ่านบททดสอบเรื่องความอยู่รอดมาได้ คอลิฟะห์ท่านที่สองอุมัรก็เจอบททดสอบใหม่ คือจะบริหารอาณาจักรที่ขยายตัวเร็วมากนี้ยังไง
ยุคของท่านอุมัรถือเป็นยุคทองของการวางรากฐานการบริหารเลยค่ะ ท่านจัดตั้งไบทูมัลหรือคลังของรัฐ สร้างระบบเงินเดือนให้ทหาร ตั้งปฏิทินอิสลาม วางระบบกฎหมายในดินแดนที่พิชิตได้ เรียกได้ว่าเปลี่ยนจากขบวนการทางศาสนา ให้กลายเป็นจักรวรรดิที่มีระบบระเบียบอย่างสมบูรณ์
แต่พอรากฐานมั่นคง บททดสอบต่อไปก็หนักขึ้น ยุคของคอลิฟะห์ท่านที่ 3 อุสมาน เหมือนการทดสอบว่ารัฐใหม่นี้จะจัดการกับปัญหาการเมืองแบบเก่า อย่างเรื่องระบบอุปถัมภ์เครือญาติได้ไหม ซึ่งดูเหมือนว่า
ท่านจะสอบตกในข้อนี้ แต่ท่านก็ถูกวิจารณ์หนักมากเรื่องการแต่งตั้งญาติพี่น้องในตระกูลอุมัยยะของท่านให้ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญ
ข้อหาเรื่องการเล่นพรรคเล่นพวกหรือเนโปติซึม
ใช่ค่ะ เรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้คนกลุ่มต่างๆ อย่างกว้างขวาง จนความขัดแย้งบานปลายถึงขั้นที่ท่านถูกลอบสังหารในบ้านพักของตัวเอง
การลอบสังหารผู้นำสูงสุดของรัฐ นี่คือจุดแตกหักที่แท้จริง และมันก็ส่งต่อมรดกเลือดมาถึงคอลิฟะห์ท่านสุดท้ายอาลี ซึ่งยุคของท่านนี่แทบจะเรียกได้ว่าเป็นสงครามกลางเมืองต่อเนื่องเลย
นักประวัติศาสตร์เรียกยุคของท่านอาลีว่า ฟิตนะห์ครั้งที่หนึ่งหรือความแตกแยกครั้งใหญ่ครั้งแรก มันคือสงครามที่ชาวมุสลิมรบกันเองอย่างเต็มรูปแบบเลยค่ะ
เริ่มจากที่ตระกูลอุมัยยะห์เรียกร้องให้จับคนฆ่าอุสมานมาลงโทษ
ใช่ค่ะ แต่สถานการณ์มันซับซ้อนกว่านั้นมาก จนนำไปสู่สงครามครั้งใหญ่ ๆ อย่างสงครามอูฐแล้วก็สงครามที่ซิฟฟิน ซึ่งเป็นการต่อสู้กันเองระหว่างทหารผ่านศึกที่เคยรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา มันคือภาพสะท้อนของความแตกแยกทางการเมืองที่ไม่อาจประสานกันได้อีกต่อไป
สรุปการเดินทางทั้งหมดของเราวันนี้นะครับ จากสังคมชนเผ่าในสุญญากาศแห่งอำนาจ สู่การถือกำเนิดของศาสนาที่ปฏิวัติทุกอย่าง การสร้างรัฐอิสลามแห่งแรกที่ต้องผ่านบททดสอบมากมาย และท้ายที่สุดคือการระเบิดออกของความขัดแย้งภายใน แล้วทั้งหมดนี้มันทิ้งมรดกอะไรไว้ให้เราในปัจจุบันบ้างครับ
มรดกที่สำคัญที่สุด และยังส่งผลมาถึงทุกวันนี้ก็คือปมขัดแย้งเรื่องใครคือผู้นำที่ชอบธรรม หลังการอสัญกรรมของศาสดาเนี่ยแหละค่ะ มันได้ตกผลึกแล้วก็กลายเป็นรากฐานของความแตกแยกทางนิกายระหว่างซุนนีกับชีอะห์
ซุนนีที่ยึดแนวทางการเลือกตั้งผู้นำ
และชีอะห์ที่เชื่อในสิทธิอันชอบธรรมของวงวานของศาสดา โดยเฉพาะท่านอาลีและทายาทของท่านค่ะ
และความขัดแย้งที่มีอายุ 1,400 ปีนี้ก็ยังคงเป็นตัวกำหนดภูมิรัฐศาสตร์ของโลกมุสลิมอยู่เลย
ศนาอีกต่อไป แต่มันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมาโดยตลอด ความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจในตะวันออกกลาง อย่างซาอุดิอาระเบียที่เป็นตัวแทนซุนนี กับอิหร่านที่เป็นตัวแทนชีอะห์
หรือสงครามตัวแทนในซีเรียและเยเมน
ใช่ค่ะ รากเหง้าส่วนหนึ่งของความขัดแย้งพวกนี้สามารถย้อนกลับไปถึงคำถามที่ไม่มีคำตอบตายตัวในศตวรรษที่ 7 ได้เลย
น่าทึ่งมาก ในข้อมูลที่เรามีเนี่ย มีการพูดถึงหลักการชูรอ หรือการปรึกษาหารือ ซึ่งเป็นหลักการที่สวยงามมากในการเลือกผู้นำ แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ การสืบทอดอำนาจกลับกลายเป็นชนวนความขัดแย้งนองเลือดแทบจะทันที นี่ก็เลยมีคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ในระบบที่ตั้งอยู่บนศรัทธาและการชี้นำจากสวรรค์ มนุษย์จะสามารถจัดการกับปัญหาการเมืองที่เป็นเรื่องทางโลกอย่างการส่งต่ออำนาจได้ดีแค่ไหน และความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจนนองเลือดในยุคนั้น แท้จริงแล้วมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยหรือ